สวัสดีค่ะร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูงานไม้ประดู่แดงนะคะ ทรงกำคอนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ติดกระพี้นะคะ หรือว่าติดขาวนะคะ ถ้าใครชอบติดขาวก็สามารถสั่งจองได้นะคะ ตัวนี้ยังไม่มี คนจองนะคะ ตัวนี้เอามาให้ดูนะคะ จะรีวิวให้ดูวันละตัวนะคะ ตาไม้เยอะนะคะ ตัวนี้ ตาวนกันลายแบบสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ทรงท้ายปืนจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ ทรงกำคอรุ่นใหม่นะคะ ทรงใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ รางจะเจาะมาตรงถึงท้ายเลยนะคะ เป็นทรงนี้นะคะ ครอบไกโก่งไกนะคะ ก็จะเป็นโก่งไกไม้นะคะ เป็นไม้ประดู่แดงนะคะ รางที่ใช้ทำปืนนะคะ ก็จะเป็นรางปืนศูนย์นะคะ ราง K1 นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูหน้ารางนะคะ เป็นรางรุ่นนี้เลยนะคะ สาย PE หรือว่าเชือกนะคะ จะวิ่งอยู่ด้านล่างนะคะ จะไม่ขึ้นมาพันกับปีกและยางได้นะคะ ไม่ทำให้เกิดอันตรายนะคะ ปลอดภัยนะคะสำหรับรางชุดนี้นะคะ เป็นรางปืนศูนย์นะคะ เป็นราง K1 นะคะ เนี่ยค่ะ ปีกที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ หนา 3 มิลนะคะ ยาวอยู่ที่ 35 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูทรงปืนกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้มีติดกระพี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตัวได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้มีตาเยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการตานะคะ เนี่ยค่ะ ทรงสวยนะคะกำถนัดกำกระชับมือนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดู่แดงนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 1,799 บาทนะคะ ส่งฟรีจ่ายเงินปลายทางเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รางก็จะเป็นราง K1 นะคะ เป็นรางปืนศูนย์นะคะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ปีกก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ ยาวอยู่ที่ 35 เซนนะคะ แล้วก็ระบบไกนะคะ เป็นระบบไกสแตนเลสมี safe นะคะ ระบบ Easy Lock นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ล็อกลูกดอกได้ทุกค่ายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้งานกับลูกดอกได้ทุกค่ายนะคะ ล็อกง่ายนะคะ ไม่ต้องกดให้ยากนะคะ ระบบไก Easy Lock นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ของแถมที่มีให้นะคะ ก็จะมีกระบอกพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ 1 ชุดนะคะ ลูกดอก 4 มิลนะคะ 35 เซน 1 ลูกนะคะ แล้วก็ยาง 13 มิลนะคะ 1 ชุดนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,799 บาทส่งฟรีนะคะ สวยทุกตัวนะคะ มีติดกระพี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบมีติดขาวติดกระพี้นะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้ดูอีกตัวนะคะ จะให้ดูวันละ1ตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ